อ่ะโอเคนะคะ
ขนมจีน
แค่แค่จับไปเท้านะคะว่านอนนอนลงไป หายใจเข้ายกขาขึ้นมาและหายกขาทั้งสองข้างค่ะและหายใจออกจับข้อเท้า
ติดขนมจีนนะอยู่นี้
โอเคหายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ยกขึ้นมา one two เงยหน้าสู่เบื้องบน yes
เออโอเคเลยนะ
three four and five พลิกกลับมา one
เลย คุณปอนชอบท่านี้
ทำยังไง
อาจารย์คะ
อ่าไหน sample ให้เขาดูหน่อยดิคุณตา
ไม่มันก็ทำพร้อมกันเลยอาจารย์
ทำพร้อมกันเหรอ ทำพร้อมกันก็อีกหลายเซตกว่าจะถึง
ก็นี่แหละตั้งแต่
เซตนี้เลยอะ
ตั้งแต่แต่เลย
เอาเซตนี้เลยนะ
ตั้งแต่เลย
โอเคนั้นสลางคาสนะ
อยากได้เลย
ไม่อยากได้
สลางคาสนะท่านจึงรัก อ๋ออยากทำได้ถ้าทำได้สวยแล้วนี่แล้วตัวอ่อนด้วยนะ
ขนมจีนที่เขาเยอะ
เท่าไหร่อยาก
อ่ะมามาเดี๋ยวถ้าอยากได้เดี๋ยวฝึกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
อาจารย์จะ
สลางคาสนะ หายใจเข้ายกอกขึ้นมาสลางคาสนะ one two three เตรียมแขนและหน้าไปหู four and five แขนและหน้าไปหู one two อกยกมีเพียงหน้าท้องเท่านั้นที่สัมผัสพื้น three four and five กางแขน one
อยาก
two ต่อไปเราไปประสานมือด้านหลัง three four and five ประสานมือ and ยกอกขึ้นมาเยี่ยมเลย one two three four and five วางอกลงวางแขนข้างลำตัวอ่านะคะจากนั้นธนุราสนะ หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นมา และหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น one อย่างนั้นเลยจ้ะ two เปิดหน้าขาออกมาหน่อยกระดูกสันหลังจะไปได้อีก three four and five วางลงไป ไม่พักขานะคะหายใจเข้ายกขึ้นค่ะหายใจออกพลิกขวาค่ะ one
พลิกขวาอาจารย์พลิกขวาไปทางโน้น
two three four and five หายใจเข้ากลับมาและหายใจออกไปประพรเยี่ยมแล้ว one จับขาให้มั่น two ผลักขาไปให้ไกลตัวจนศอกตึงอ่ะได้กระดูกสันหลัง
อ๋อ
three เข้าใจยังคะค่อยไปกลับมากดขาลงมากดขาลงมา วางแขนข้างลำตัว upward dog วางแขนข้างลำตัว upward dog down dog อ่าต่อไปนะคะอุตตาสนะ มองตรงมาด้านหน้าจ้ำสู่อุตตาสนะ อ่าเยี่ยมพนมมือกัน หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วดันลำตัวไปด้านหลังนะคะเอาฝ่ามือนะคะไปประกบที่ฝ่าเท้า เปิดเข่าเข่ามาหนึ่งช่วงสะโพกเอามือ one เยี่ยม two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกวางสะโพกลงไปดี
แต่ไม่ใช่หรอกนะ
ใช่นอนลงไป นะคะแล้วเอามือวางตำแหน่งเดียวสะพานโค้งวางข้างใบหู หายใจเข้ายกอกจากการศีรษะปักพื้นจากการศีรษะปักพื้นยกอกขึ้น เยี่ยมยกขึ้นมา one แค่นี้พอ ลงมือกลางอกจากการศีรษะปักพื้น two เยี่ยม three four and five วางลำตัวลงมา กดขาทั้งสองข้างออกมาอาสนะเซตนอน
พลิกได้พลิกได้
shoulder stand
ไม่เป็นไร
shoulder stand นะคะ
อย่างเงี้ยเหรอ แล้วเอาขาพาดกลับไปอ่ะ
ทั้งผมอะ มันสกูทั้งผม
อ๋อ
แต่ยังไม่กลับไปนะคะค้างท่าก่อนนะคะปลายเท้าชี้อาจจะอยู่ไม่เป็นไรหายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ แขนวางนะคะหนึ่งช่วงไหล่ ยกขึ้นมาเหยียบจับตำแหน่งแขน one two three four and five พับขาลงไปสู่ท่า ประสานมือประสานมือเยี่ยม one two three stand by มือไปจับปลายเท้านะคะ four and five มือไปจับปลายเท้า one two ต่อไปจะให้ฉีกขาไป สามถึงสี่ ช่วงไหล่ four and five ฉีกขาออกไป one ไปให้กว้างไปให้สุด two โอเคเยี่ยม three four and five หุบขากลับมาส่งตัวให้ดี จากนั้นเอามือมาจับที่กระดูกสันหลังส่วนเอว พร้อมยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา จากนั้นนะคะวางอาขาขวาจิ้มพื้นขาซ้ายเหยียดยืดแม้กระทั่งปลายนิ้วเท้า one two three four and five สลับมา one two three four and five จากนั้นนะคะ ทำฟูลโลตัสกลางอากาศและดันลำตัวขึ้นมา ฟูลโลตัสก็ขัดสมาธิค่ะหรือไม่ได้ดันลำตัวขึ้นมาเลย เออเหยียบ เหยียดยืดไปนะคะเหยียดยืดไปมาสู่ ปัจฉิโมทนาสนะ วางแขนข้างสะโพก กระดูกสันหลังตั้งตรงศีรษะผ่อนคลายต้นคอผ่อนหายใจเข้ายกส้นเท้าขึ้นมา one two three four and five หายใจเข้าวาดมือพนมเสหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้ง หายใจเข้าอีกครั้งยกอกเปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกพลิกข้อเท้าหงายท้องแขนนะคะศอกตั้งเก้าสิบองศาปิดหน้าท้องพับตัวลงไปอ่าอย่าง one เปิดศอกขึ้น เหยียบ two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกประสานมือ จับมือนะคะจับมือเห็นไหมคะหนึ่งมือคว่ำหนึ่งมือ แล้วไปคล้องข้อมือ one two วางหน้าผากชิด three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมา และหายใจออกจากนั้นนะคะเราจะไขว้ขาวางสะโพกไขว้ขาวางสะโพกตามองต่ำและวางมือตี and jump back กระตุกหลัง jump back กระตุกหลัง Upward dog yeah upward dog down dog โอเค down dog ค่ะ down dog down dog down dog มองตรงมาด้านหน้า jump ไขว้ขาวางสะโพก jump อ่าทีนี้ยื่นขามา หายใจเข้ายกขาขวานะคะมาพาดหน้าขาซ้ายหนึ่งมืออ้อมเอวและหนึ่งมือจับปลายเท้า หนึ่งมืออ้อมเอวมาจับปลายเท้าถึงก็ดีไม่ถึงก็ช่างขัดเอวไว้ หายใจเข้าอีกครั้งยกอกและหายใจออกพับตัวลงไป เยี่ยม one ทำแค่พอ two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก another side อืม อ้อมมือไป ใช่แล้วจับปลายเท้า หายใจเข้าอีกครั้งยกอกและหายใจออกพับตัวลงไป one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหาายใจออกยืดขาทั้งสองข้างไปงอเข่าขวาประสานมือที่ขาซ้าย เห็นไหมคะประสานมือกันประสานมืออ่ะ อ่ะหายใจเข้ายกอก และหายใจออกพับตัวลงไป One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาและหายใจออก ยกขา หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง และหายใจออกวางแขนเท้าเข่าชิดเข่า One ถูกต้องค่ะ Two three four and five another side ประสานมือ another side ค่ะอีกขาหนึ่งนะคะ หายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออกวางหน้าผากชิด One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกผลักขาขึ้นมา อ่ะใช่ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า One อย่างนั้นเลยค่ะเยี่ยม Two three four and five หายใจเข้าวางแขนลงและหายใจออกนะคะจากนั้นเราจะไขว้ไขว้ขาวางสะโพกตามองต่ำและวางมือเต็ม and jump back ไปกระตุกหลังข้าง Upward dog Down dog มองตรงมาด้านหน้าจัมสูงมาริชาอาสนะสัตตามาริอาสนะสัตตาจัมไขว้ขาวางสะโพก นะคะชันเข่าขวาขึ้นมา หนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมือ อ้อมเอว เยี่ยม หายใจเข้าอีกครั้งยกอกเปิดอกเปิดไหล่ค่ะและหายใจออกพับตัวลงมาอ่าอย่างนั้น One two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกบี้ ขาซ้ายมาพาดหน้าขาขวาอ่าแล้วก็ชันขานี้ขึ้นไป และจากนั้นเอามือไปอ้อมเอวเหมือนเดิมทำเหมือนอ้อมเอว One
ไม่ได้
เอาแค่นี้พอ Two three four and five กดตัว โอเค C ชันเข่าขึ้นหนึ่งมือวางที่กระดูกสันหลังส่วนเอวหนึ่งมือจับบ่าเอาแรงบิด one opposite ค่ะใช่ two อือฮึอย่างนั้นเลยครับบิด three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออก another side เริ่มจาก A นะคะ ยกขาขึ้นมาหนึ่งมืออ้อมขา ชันเข่าชันเข่าขึ้นมาหนึ่งมืออ้อมขาหนึ่งมืออ้อมเอวหายใจหายใจเข้ายกอกและหายใจออกพับตัวลงมา one two three four and five หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกแค่งอเข่าเนี่ยผลักขานี้มาพาดหน้าขานี้กดแขนออกมาก่อนอันนี้ยังชันอยู่โอเคนี่ B นะคะนะคะแล้วก็แค่นั้นพอโอเค one
แล้ว
หายใจเข้ายกอกอย่างนั้นเลยจ้ะหายใจออกพับตัวลงมาแค่นั้นพอไม่แลบลิ้นอย่างนั้นนะคะ one two three four and five สู่ B สู่ C นี่สลัดว่าเหยียดขาออกมาอ่าและ opposite บิดไปอ่าหายใจเข้ายกอกหายใจควิกบิดหันมามอง one two three four and five บิดลำตัวกลับจากนั้นนะคะวางแขนลงมาสู่ท่าสู่ท่าเอ่อ table pose หายใจเข้ายกขึ้น one two three four and five วางลงจากคุณแม่จะให้ทดสอบ table pose ยกขาขวานะคะหายใจเข้ายก up ยกขาขวาขึ้น one เยี่ยมเลยแข็งแรงมาก two ยกสูงสูง three four and five วางสะโพกนะคะต่อไป another side นะคะหายใจเข้ายกขาขึ้น and ยกขาซ้ายขึ้น one เยี่ยมเลยค่ะคุณตา two three four and five take a breath นอนลงไปเป็นศพอาสนะไปก่อนไร้ดาวไร้ดาวนักเรียนทำเก่งอ่ะปกติจะยกขาไม่ค่อยได้
อันนี้เห็นดาว
ฮะ
เห็นดาว
ดาวเลย
ก็เดี๋ยว
ค่ะ
หกโมงสิบห้าเหรอ
พี่ขวัญบอกว่าเวลาผ่านไปเร็ว
งั้นก็ยังดูดู
อ้าววันนี้ได้ยืดหยุ่น
เรื่อง
วันนี้เราทำปากาสนะ ไม่ได้ทำนานแล้วหัวทิ่มพื้น
ตุ้งปากกา
ใช่ ปากาสนะ ใครๆก็ทำได้
ทุกคนก็ทำได้
ปากาสนะเอ
ทำลูกโป่ง
พี่แอนจะได้ดูได้ด้วยว่าปากกาทำยังไง
ทำไม
นะคะปากาสนะ ใครพร้อมหรือยัง
มันมี lady first อยู่ตรงนี้
ฮะ
ก็ทำพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ทำพร้อมอะไร
ทำพร้อมกันไง
ทำปลา
อปากาสนะแต่การศึกษาเริ่มเริ่มจากท่าอ่ะอ่ะใช่ กระดูกมันมี jump back มาก่อนต้องขึ้นมาหน่อยเราเก่งแล้วไม่โอเคนะคะ พี่แอนมองก่อนนะคะนี่คือปากาสนะใจกายศีรษะปักพื้น ยกขึ้นมา and walk and walk and walk แล้วยกเข่าขึ้นมาพี่แอนจะลงได้นะคะแต่ต้องใช้ความแข็งแรงของแขนกระดูกคอต้องแข็งแรงเห็นไหมคะ one two เยี่ยมเลย three four and five jump back จตุลังคะ เยี่ยมเลยค่ะคุณตุ้ม upward dog อย่างนั้นเลยจ้ะคุณตุ้ม down dog อืม จากนั้นนะคะวางแขนสู่ handstand headstand วางแขน headstand ตำแหน่ง headstand ใช่ค่ะใจกลางศีรษะปักพื้น ลองทำดูสิคะ and walk and walk ไม่เป็นไรค่ะเห็นไหมคะแค่มองก็ไม่เป็นไรนะคะแค่มองเฉยๆ walk มา and ยกขาขวาให้ใจเข้ายกขาขวา walk มาค่ะพี่แอน one เยี่ยมยกขาขวาขึ้นมา เยี่ยมเลยตะโกน two
ไม่ได้แล้วพอแล้ว
three four and five วางลง หายใจเข้ายกมายกขาซ้ายค่ะอ่าแค่นั้นพอ one two three four and five and child pose ต่อไปนะคะจะเป็นจตุลังคะว่า forearm forearm สไลด์ลำตัว forearm อึ๊บ อ่ะ forearm จิกปลายเท้าสู่ forearm นะคะเดี๋ยวนี้ต้องสอนจตุลังคะพี่แอนหายใจเข้าสไลด์จิกปลายเท้าค่ะ one two กดไม่ลง three four and five สไลด์กลับ inhale plus exhale inhale plus exhale inhale And stretch Inhale exhale สลัดไว้ Inhale and exhale โอเคชายโคเซตต่อไปเช่นเดิมนะคะโอกระดูกสันหลังใช่ไหมไม่เคยฝึกหนักอย่างนี้เนี่ยอ่ะโอเคจตุลังคะดันดาจตุลังคะดันดาจตุลังคะเริ่มจาก down dog นะคะเริ่มจาก down dog อันนี้คือ down dog พอดันดาจตุลังคะนะคะเนี่ยเราจะสไลด์ลำตัวไปสไลด์ไปสไลด์ไปแล้วงอศอกเห็นไหมคะ Upward dog Down dog and side pose อ่ะเริ่มจาก down dog ดันดาจตุลังคะ and ติ๊ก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 ซ้ายมาเหยียบเหยียบ one จตุลังคะ two three four and five upward dog down dog มองตรงมาด้านหน้านะคะจัมไขว้ขาวางสะโพก and right down jump อ่าโอเค